เพราะว่าประเทศไทยเรานะคะในข้อเท็จจริงคือเราล้าหลังจากประเทศเพื่อนบ้านมาก การเกิดรัฐก่อนเกิดรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ประเทศไทยเนี่ยมีอัตราความโปร่งใสเนี่ยอยู่ที่ลำดับที่ ห้าสิบเก้า ของโลกค่ะ ดังสไลด์ที่จะ นำเสนอนะคะ นี่เป็นข้อมูลอ้างอิงจากองค์กรต่อต้านการทุจริตของประเทศไทยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าใน curve ที่เห็นอยู่เนี่ยตั้งแต่ก่อนรัฐรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยดัชนีเรื่องความโปร่งใสและการทุจริตคอร์รัปชันของไทยเนี่ย ค่าเฉลี่ยเลยนะคะ ก่อนมีการรัฐประหารปี ห้าสิบเนี่ยเรามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ลำดับที่ หกสิบสอง ถ้าเรารวบทุกปี แต่เมื่อมีการรัฐประหารเอาแค่ช่วงคสช.นะคะ ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ค่ะ ไล่มาจนถึงปัจจุบันค่ะ คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเฉลี่ยของลำดับในช่วง หก ปีหลังเนี่ยกลับเพิ่มสูงลดต่ำลงมาอยู่ที่ลำดับที่ เก้าสิบหก แต่ตัวเลขปัจจุบันนี้เรามีลำดับค่าดัชนีการโกงและความโปร่งใสอยู่ที่ลำดับ หนึ่งร้อยสี่ ค่ะ และลดต่ำลงจากปีที่แล้ว สาม ลำดับ แสดงว่าอะไรคะ แสดงว่ากติกาในการเลือกผู้นำนะคะ ที่ไม่ได้มาจากตัวแทนของประชาชน ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวค่ะ รัฐบาลที่ขาดความโปร่งใสและไร้ประสิทธิภาพค่ะ คือเกิดจากความบิดเบี้ยวของรัฐธรรมนูญค่ะ เราเคยวางเป้าหมายค่ะ ว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้าแห่งเอเชียค่ะ ฝันที่เคยฝันไว้ค่ะ วันนี้ศักยภาพของประเทศเรานะคะ ด้อยกว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคะ โดยเฉพาะตัวเลขประเทศเวียดนามค่ะ ล่าสุดค่ะยืนยันได้จากลำดับการส่งออกข้าวของไทยค่ะ เราแพ้เวียดนามหลายครั้ง โดยเฉพาะตัวเลขการส่งออกข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากประชาชาติด้วยนะคะ เราส่งออกข้าวตอนนี้เป็นอันดับสามค่ะ รองจากเวียดนาม อินเดียค่ะ การส่งออกข้าวมีผลต่อรายได้ของเกษตรกรไทยค่ะ เมื่อเราส่งออกข้าวน้อยค่ะ เกษตรกรไทยจึงมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวน้อยลง ปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยต่อหัวต่อเดือนประมาณเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ พรรคเพื่อไทยยังมีความกังวลเรื่องการประมาณการปรับลดงบประมาณประจำปีรายจ่าย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ที่มีการตั้งประมาณการรายจ่ายไว้ที่ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ แต่เป็นการตั้งงบประมาณแบบขาดดุลนะคะ ซึ่งหมายความว่าอะไรคะ ก็คือหมายความว่ารัฐบาลจะกู้เพิ่มขึ้นค่ะ แต่ยังคงไม่มีการปรับลดเรื่องของงบประมาณด้านความมั่นคงค่ะ เพื่อนำไปดังนั้นเงินในส่วนนี้แทนที่จะนำไปจัดสรรหรือช่วยเหลือเกษตรกรประชาชนที่กำลังลำบากค่ะ เราจะมักไม่พบเห็นแม้กระทั่งร่างงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การที่ เรามีประเทศที่ถอยหลังด้วยกติกาที่บิดเบี้ยวแบบนี้ค่ะ เราจึงหวังว่าค่ะพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านหวังว่าค่ะ การแก้ไขที่มาของสสรค่ะ ที่จะมาจากการเลือกตั้งนั้น จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยให้คนไทยค่ะ หลุดพ้นจากการมีผู้นำที่พาประเทศไปสู่วิบากกรรมและหายนะค่ะ ดังนั้นก็เรียกร้องให้ชวนจับตาในวาระที่สองร่วมกันผลักดันให้เกิดการเลือกตั้งสสรที่มาจากตัวแทนประชาชน และให้เราได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ